สวัสดีค่ะครูเอ๋
สวัสดีค่ะครูมอน สวัสดีค่ะเด็กๆ
สวัสดีค่ะเด็ก
วันนี้กลับมาพบกับคุณครูเอและคุณครูหม่อน ในกิจกรรมเสริมประสบการณ์ในหน่วย เรื่องดอกไม้แสนสวย เด็กๆรู้จักดอกไม้อะไรกันบ้างคะ เอ๊ะและครูหม่อนรู้จักดอกไม้อะไรบ้างคะ
ๆ ตามที่ครูหม่อนเคยเห็นนะคะ ครูหม่อนจะเห็นตามเทศกาลต่างๆ เช่น ดอกมะลิเป็นสัญลักษณ์ของวันแม่ค่ะ 2. ดอกพุทธรักษาเป็นสัญลักษณ์ของวันพ่อ 3. ดอกกล้วยไม้เป็นสัญลักษณ์ของวันครู และ 4. ดอกกุหลาบเป็นสัญลักษณ์ของวันวาเลนไทน์ที่กำลังจะมาถึงนั่นเองค่ะ
เด็กๆจะได้เรียนรู้อะไรเกี่ยวกับดอกไม้บ้างคะครูมอน
วันนี้เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับ 1. ชื่อและลักษณะของดอกไม้ 2. หน้าที่และส่วนประกอบของดอกไม้ และ 3. ประโยชน์และโทษของดอกไม้ค่ะเด็กๆ
ก่อนที่เด็กๆจะไปเรียนรู้เรื่องราวเกี่ยวกับดอกไม้ วันนี้คุณครูเอ๋และคุณครูหม่อนมีคำคล้องจองเกี่ยวกับดอกไม้มาฝากเด็กๆกันนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย
คำคล้องจอง ดอกไม้แสนสวย คำคล้องจอง ดอกไม้แสนสวย ดอกไม้แสนสวย เราช่วยกันปลูก ดูแลเหมือนลูก พันผูกรักยิ่ง ดอกไม้ดอกใหญ่ สีสดสวยจริง สวยกว่าทุกสิ่ง สวยยิ่งสิ่งใด
เด็กๆได้ฟังคำคล้องจองดอกไม้กันไปแล้ว เรามารู้จักดอกไม้ที่เป็นสัญลักษณ์โรงเรียนธัญญสิทธิศิลป์กันนะคะ ดอกไม้ประจำโรงเรียนธัญญสิทธิศิลป์คือ ดอกปรีดียาธรมีลักษณะเป็นช่อดอกแบบกระจุก และมีกลีบดอก 5 กลีบเชื่อมติดกัน มีสีคือสีเหลือง
ดอกปรีดียาธรหมายถึงความสวยงาม ความสดใส ความอดทน และความก้าวหน้าค่ะเด็กๆ หน้าที่และส่วนประกอบของดอกไม้ ดอกไม้มีลักษณะและสีที่แตกต่างกันออกไป แต่ไม่ว่าจะเป็นดอกไม้ชนิดใดจะมีส่วนประกอบที่สำคัญดังนี้ 1. เกสรตัวเมีย 2. เกสรตัวผู้ 3. กลีบเลี้ยง 4. กลีบดอก 5. ใบ และ 6. ก้านค่ะ
ประโยชน์ของดอกไม้ เพิ่มความสดชื่น สร้างบรรยากาศให้สวยงาม ตกแต่งบ้านของเราให้น่าอยู่ น่าอาศัยมากขึ้น นำมาประกอบอาหารได้ เช่น ก๋วยเตี๋ยวลุยสวนดอกไม้ สลัดโลดอกไม้ น้ำอัญชัน ชากุหลาบ เป็นแหล่งอาหารของสัตว์ เช่น แมลงเต่าทอง ผึ้ง ผีเสื้อ หรือแมลงที่เขาจะต้องใช้เกสรดอกไม้ในการดำรงชีวิต แมลงเหล่านี้จะดูดเกสรดอกไม้ และช่วยดอกไม้ให้มีการผสมพันธุ์ และเจริญเติบโตได้ นำดอกไม้จัดช่อเพื่อมอบให้กับบุคคลสำคัญ เช่น มอบช่อดอกไม้ในวันแต่งงาน งานรับปริญญา วันสำคัญต่างๆ เช่น วันพ่อ วันแม่ และวันครู แปรรูปผลิตภัณฑ์ต่างๆ เช่น น้ำหอม สบู่ โลชั่นบำรุงผิว เทียนหอม
โทษของดอกไม้ 1. มียางดอกไม้ที่เป็นอันตราย เช่น ดอกชวนชม ดอกรัก ดอกลีลาวดี 2. ดอกไม้ที่มีหนามแหลม เช่น ดอกกุหลาบ ดอกเฟื่องฟ้า และดอกโป๊ยเซียน 3. ดอกไม้บางชนิดที่มีเกสรน้ำหวานเป็นอันตรายต่อร่างกาย เช่น ดอกยี่โถ มีอันตรายถึงขั้นคลื่นไส้ อาเจียน ปวดท้อง ท้องร่วง หรือบางรายที่แพ้หนักๆ ก็จะทำให้มีพิษต่อหัวใจ อาจทำให้เสียชีวิตได้ เพราะฉะนั้นเมื่อเด็กๆได้สัมผัสดอกยี่โถ ให้รีบล้างมือให้สะอาดนะคะ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กสำหรับเรื่องราวเกี่ยวกับดอกไม้ที่เด็กๆได้เรียนรู้กันไป วันนี้ครูเอ๋และครูหม่อนมีกิจกรรมสนุกๆมาฝากให้เด็กๆทำกันด้วยนะคะ เด็กอยากรู้แล้วไปชมกันเลย
กิจกรรมสีของดอกไม้ ในวันนี้ครูหม่อนใช้ดอกไม้ทั้งหมด 3 ชนิด คือดอกดาวเรือง ดอกชบา และดอกเฟื่องฟ้า และครูหม่อนก็ยังใช้ใบไม้เข้ามาเป็นส่วนประกอบในการทำกิจกรรมในวันนี้ค่ะ
ต่อมาจะเป็นจานพลาสติกแล้วก็ใบงานค่ะ
ขั้นตอนแรกให้เด็กๆเลือกดอกไม้ที่ตนเองชอบมาก่อนหนึ่งอย่างนะคะ วันนี้ครูหม่อนขอเรียกเป็นดอกชบาค่ะ จากนั้นให้เด็กๆเด็ดกลีบดอกชบาออกประมาณ 5-6 กลีบ แล้วนำมาขยำตามครูหม่อนเลยนะคะ เมื่อขยำเสร็จแล้วให้เด็กๆนำดอกไม้ที่ขยำมาทาลงบนกระดาษ ในตอนที่เด็กๆทาให้เด็กๆใช้แรงกดหน่อยนะคะ สีจะได้ติดกับกระดาษค่ะ ต่อมาเราจะมาขยำดอกที่2ครูหม่อนเลือกเป็นดอกดาวเรืองค่ะเด็กๆ เด็กๆออกแรงขยำหน่อยนะคะ เมื่อขยำเสร็จแล้วนำไปทาลงบนกระดาษเหมือนเดิมเลยค่ะ และมาถึงดอกที่3คือดอกเฟื่องฟ้า เด็กๆเด็ดกลีบออกก่อนนะคะ จากนั้นทำการขยำเหมือนเดิมค่ะ เมื่อขยำแล้วรู้สึกว่ามีน้ำออกมาแล้ว ให้เด็กๆนำไปทาลงบนกระดาษเหมือนเดิมค่ะ และสุดท้ายครูหม่อนใช้ใบไม้ที่เป็นส่วนประกอบของดอกไม้ มาทำการขยำและทาลงบนกระดาษที่เป็นรูปใบไม้ค่ะ สำหรับวันนี้ครูเอ๋และครูหม่อนขอจบกิจกรรมหน่วยดอกไม้แสนสวยไว้เพียงเท่านี้นะคะเด็กๆ ไว้เจอกันใหม่ในกิจกรรมต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย